The matter what matters to you.
Why it matters คุยข่าวให้เกี่ยวกับคุณ
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการ Why It Matters เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราอัดกันในวันพฤหัส ซึ่งเทปออนในวัน
ศุกร์
ศุกร์เนาะ ซึ่งแน่นอนว่า สองวันนี้เนี่ยเป็นวันสำคัญมากๆของสังคมการเมืองไทยเรื่องนึงก็คือเรื่องคดีตากใบครับโบ
ใช่ค่ะ คือที่เราอัดกันอยู่มันเหลือเวลาอีกไม่ถึง
สองวัน
สองวันใช่
ครับ
ก่อนที่คดีจะหมดอายุความ
ครับ
จริงๆ ถ้าเรื่องตัวคดีเนี่ยเราเคยเล่าไปแล้ว สามารถไปย้อนฟังได้ในเทปก่อนๆ หรืออ่านเป็นตัวบทความก็ได้ค่ะ
ครับ
แต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายก่อนที่คดีจะหมดอายุแล้วกันว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง
คือโค้งสุดท้ายเนาะ เพราะว่าถ้าใครติดตามข่าวจะเห็นว่าในช่วงสักประมาณ
ใช่
สี่ห้า วันหรือสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีการพูดถึงคดีตากใบเยอะมาก เพราะว่าปัจจัยแรกคือมันจะหมดอายุความแล้ว
ใช่ อืม
แล้วมันก็มีข้อถกเถียงเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกัน
แล้วก็ที่สำคัญคือเรายังจับผู้ต้องหาไม่ได้เลย
ซึ่งณวันนี้ตอนที่เราอ่านเนี่ยยังจับไม่ได้ ซึ่งแปลว่าถ้ายังจับไม่ได้ต่อไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็จะแปลว่าคดีนี้ก็จะหมดอายุความไป
ใช่
ครับ
ค่ะ ก็เริ่มขอเริ่มที่พรรคประชาชาติก่อนละกัน เพราะว่าเป็นพรรคที่มีคนจับตาเยอะ
อืม
เนื่องจากเก้าเสียงที่ได้มาในสภาเนี่ยมาจากพี่น้องสามจังหวัดชายแดนใต้
คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Deep South เนาะ คือชายแดนชายแดนใต้
ใช่ใช่
ซึ่งพรรคประชาชาติก็เหมือนจะเป็นตัวแทนของพวกเขามาเสมอๆครับ
อืม ก็เอ่อพรรคเขาก็ออกมาแถลงจุดยืนค่ะว่าหัวใจของพรรคเนี่ยคือความหนักแน่นในการเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิต
อืม
ผู้ทุพพลภาพตลอดจนผู้ที่ถูกควบคุมตัวไป แล้วก็ขอเรียกร้องให้ผู้ต้องหาทั้งเจ็ดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อทำให้ความจริงปรากฏ
คำถามคือแล้วมันมีอะไรที่เขาทำได้มากกว่านั้นไหมนะใช่ไหมเข้าใจว่า
อืม
คณะกรรมกรรมาธิการชุดหนึ่งก็ก็จะมีคนของพรรคประชาชาตินี่แหละขับเคลื่อนอยู่แต่อย่างที่เราเข้าใจกันนะว่าพรรคประชาชาติเป็นพรรคที่เป็นตัวแทนน่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็คาดหวังมาทำอะไรมากกว่าแถลงหน่อย
ใช่ หนูคิดว่าประชาชนแบบพี่น้องสามจังหวัดก็ค่อนข้างคาดหวัง
เนาะ อืม อืม
ว่าแบบจะมี action อะไรออกมา
ครับ
ต่อมาคือความคิดเห็นจากคุณทวีสอดส่อง รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งก็ได้โควต้าจากพรรคประชาชาตินี่แหละ
ใช่
ครับ
เอ่อ อันนี้เขาออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาว่ายังเหลือเวลาอีก ณ ตอนนั้นนะ เหลืออยู่สามวัน ซึ่งในส่วนราชการเนี่ยเขาก็พยายามติดตามเรื่องนี้แล้วก็หวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ใช้คำว่าปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
ใช่
แต่ว่าตัวเองเป็นรัฐมนตรียุติธรรมอันนี้ด้วยความเคารพ
เออแต่ใช้คำว่าหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
เนาะเราคิดว่าคนคงต้องการมากกว่าปาฏิหาริย์แหละ
อืม ใช่
ก็เข้าใจว่าพอโพสต์นี้ลงไปโหคนวิจารณ์เพียบเลย
ใช่แล้วก็เหมือนว่าเขาบอกว่าเขาจะเอาไอ้เมื่อเมื่อวานก่อนก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเขาเอาเรื่องตากใบไปคุยกันในส่วนของกระทรวงยุติธรรมด้วยแม้ว่าจะไม่มีอำนาจจับกุมแต่ก็ให้เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหลายคนช่วยสนับสนุนข้อมูลกับตำรวจละ
ครับ อืมดูจากข้อมูลตรงนี้ทั้งจุดยืนของพรรคประชาชาติ แล้วก็คำพูดของรัฐมนตรีที่มาจากพรรคประชาชาติ
อืม
และรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมที่มาพูดถึงเรื่องปาฏิหาริย์เนี่ย
อืม ใช่
มันก็ดู
แปลกๆไหม <laughs> เออ
แปลกๆแล้วคนน่าคนน่าจะอยากได้อะไรมากกว่านั้นเนาะ
ใช่ก็ก็น่าจะก็คือเกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์แหละตามตามสไตล์ว่าแบบเออทำไมถึงต้องมาหวังให้เกิดปาฏิหาริย์อะไรประมาณนี้
ครับ อืม ครับ
ต่อมาค่ะอันนี้เด็ดอยู่คุณอนุทินชาญวีรกูล
เสี่ยหนูครับ
ใช่รองนายกแล้วก็รมวมหาดไทยนะคะอ่าแกก็บอกว่าแกติดตามแล้วก็พยายามทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกระบวนการมากที่สุดขอให้ทุกคนเนี่ยมองไปข้างหน้าอย่ามองไปข้างหลัง
คือยังไง
เขามีสุภาษิตที่ว่าโกรธสิบครั้งไม่เท่าให้อภัยครั้งเดียวเขาพูดคำนี้ออกมาคือเหมือนว่าคือเหมือนว่าจำบทเรียนในอดีตอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกเป็นอันขาด
อืม อืม
feel นี้ feel นี้
บทเรียนมันคือเรากำลังจะเราจะปล่อยให้คดีนี้หมดอายุความอะ
เออ
บทปัญหามันคือเราจะปล่อยให้มันหมดอายุความเว้ย
พี่ทันต้องเข้าใจคำว่าโกรธสิบครั้งไม่เท่ากับให้อภัยครั้งเดียว
ซึ่งสมมุติว่าถ้าไปถามคนที่เขาสูญเสียจริงๆอะ เรื่องบางเรื่องเขาให้อภัยไม่ได้ปะ เพราะว่าความยุติธรรมยังเพราะยังจับตัวคนที่ฆ่าหรือคนที่มีส่วนทำให้คนเสียชีวิตไม่ได้เลยอะ
ก็ใช่ ใช่เพราะคนที่เสียชีวิตไปคือครอบครัวเขาไง
อืม อืม
คนเราจะไปให้อภัยได้ยังไงนึกออกไหมเออคือมันยังไม่มีความเป็นธรรมเกิดขึ้นอะไรอย่างงี้
อืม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  ครับ
คนต่อมา top form เหมือนกัน
ครับ
เห็นทุกวันคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
อ่ะ
รองนายก
ใช่เป็นรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีกลาโหมค่ะ
ครับ
ให้สัมภาษณ์ว่าเอ่อเขารู้สึกไม่สบายใจที่มีการหยิบยกเอาคดีตากใบขึ้นมาโทษว่ารัฐบาลนี้เป็นผู้ร้าย
อืม อืม
คือเขาเข้าใจถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความเสียหายของญาติแต่ไม่ควรจะมากล่าวหาว่ารัฐบาลหรือกล่าวหาว่ารัฐมนตรีเนี่ยรู้เห็นเป็นใจเพราะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
อืม To be fair แล้วจริงๆรัฐบาลนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องจริงๆแหละในเรื่องคดีแต่ถามว่าพอเรื่องนี้มันจะมาหมดอายุความในรัฐบาลชุดเนี้ย
อืมอืม
พวกเขาเองก็ต้องมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบว่าทำยังไงให้มันคลี่คลายให้ได้ดีที่สุดแบบที่ทุกคนคาดหวังไว้
ใช่ก็ก็อยากเห็น action ว่าการดำเนินงานของรัฐบาลนี้จะทำยังไงได้บ้างแบบแสดงให้เห็นถึงความเต็มที่กับมันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนาะ อืม ซึ่งเข้าใจนะเพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยไทยรักไทยในอดีตที่ผ่านมา ก็พยายามทำอะไรหลายอย่างมาตลอดเว้ย
อืม
อย่างรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ก็มีการเยียวยา
อืม
ซึ่งถือว่าโอเคมันเป็นเรื่องดีมากๆแหละที่เหยื่อได้รับการเยียวยาในเรื่องตัวเงิน รัฐบาลคุณทักษิณก็แน่นอนว่ามีการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆไปแล้วอะไรเงี้ย
อือฮึ
แต่ว่ามาถึงตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องเยียวยาแล้วแหละ มันคือเรื่องการตามหาความยุติธรรมอะ ว่าใครเป็นผู้ลงมือทำผู้ก่อเหตุ
ใช่
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าคนเหล่านั้นที่ถูกศาลฟ้องอะผิดจริงๆหรือเปล่านะ เพราะกระบวนการในการไต่สวนชั้นศาลน่ะ
อืม
หรือคุยกันในชั้นศาลมันยังไม่เริ่มต้นเลยอะ
ใช่ ก็คือขอให้มาก็ยังไม่มาเลย
ครับ ใช่ ก็คนคงคาดหวังแหละว่าอยากให้มันไม่จบลงแบบแบบนี้เนาะ
อืม
ครับ
สิ่งต่อมาคือสิ่งที่ประชาชนอย่างเราสนใจก็คือท่าทีของตำรวจ
อืม
ว่าที่ผ่านมาทำอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่ง เอ่อ พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรนะคะ ผบตรเนี่ยบอกว่าเขาเดินทางไปที่ตำรวจภูธรภาคเก้า ก็คือที่ปกครองภาคใต้นี่แหละ เพื่อสอบถามและสั่งการให้แบบเร่งรัดในการสืบสวนติดตามผู้ต้องหาตามหมายจับ โดยแยกเป็นอย่างนี้แยกเป็นสองส่วน
ครับ
ส่วนแรกคือธุรการ ธุรการก็คือเหมือนออกหมายจับ แล้วก็ประสานกับกองต่างประเทศ ออกหมายแดงตามระเบียบอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกด้านหนึ่งคือการปฏิบัติ ก็คือให้ไปเฝ้าระวังการหนีออกนอกประเทศ ตรวจค้นหรือว่าไปเฝ้าตามจุดต่างๆ คือเขาบอกมาอัปเดตว่าเนี่ยเขาทำแบบนี้
ครับ อืม
ซึ่งก็ยังไม่มีใครตามตัวผู้ต้องหาตามหมายทั้งเจ็ดคนได้
ก็เป็นอันนี้นะ เป็นหน้าที่ของคนที่ส่วนหน้าเนาะ
ใช่
ส่วนปฏิบัติการคือตำรวจนี่แหละ
ทีนี้มาดูฝั่งของทางนักวิชาการกันบ้าง
ครับ
มันมีเรื่องนึงที่เป็นประเด็นขึ้นมาคือมีการเสนอให้ออกพรก.เอ่อต่ออายุความคดีตากใบ
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีเสวนาเรื่องนึงค่ะคือเป็นเสวนาเกี่ยวกับคดีอาญาตากใบขาดอายุความเนี่ยแหละ
ครับ
ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
ครับ
เรื่องนี้มีเอ่อรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปกป้องศรีสนิทนะคะ จากธรรมศาสตร์พูดถึงเรื่องการขาดอายุความในทางกฎหมายว่าอายุความเนี่ยถูกกำหนดไว้ในประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า
อืม
ว่าในคดีอาญาถ้ามิได้ฟ้องและได้ตัวผู้กระทำความผิดมายังศาลภายในกำหนดดังต่อไปนี้นะคะ นับตั้งแต่วันที่กระทำความผิดเป็นอันขาดอายุความ
อืม
โดยกำหนดไว้สูงสุดที่ ยี่สิบ ปี ซึ่งรวมถึงคดีตากใบนี้ด้วยที่เป็นคดีฆ่าผู้อื่น
ครับ
ก็คือสรุปได้ว่าสำหรับกฎหมายไทยเนี่ยอายุความจะสิ้นสุดลงถ้าไม่มีการฟ้องและจำเลยไม่มาศาล
อืม
ซึ่งคดีตากใบในปัจจุบันน่ะมันมีคำสั่งฟ้องแล้ว แต่ไม่มีผู้ต้องหามารายงานตัวแม้แต่รายเดียว
จำเลยไม่มาศาล
ใช่ อายุความเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดข้อถกเถียงว่ามันสมควรหรือเปล่าที่ไทยจะใช้กฎหมายบังคับเรื่องอายุความต่อไป
ครับ
เพราะว่ามีข้อวิจารณ์ว่าเป็นการทำให้ผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้เข้าถึงความยุติธรรมได้จริง
อืม
อืม เนื่องจากขาดอายุความเมื่อไหร่คดีนั้นก็ถูกปิดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การสืบสวนก็จะไม่ดำเนินต่อ
ครับ คือเราไปฟังเหตุผลของหลายคนที่มาแย้งเรื่องนี้อะ เดี๋ยวโบคงเล่าต่อเดี๋ยวคิดว่าเรื่องนี้น่าสนใจคือ อย่างคุณทวีเองอ่ะที่เป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็บอกว่าเออข้อเสนอเนี่ยมันก็มีประเด็นที่ต้องคิดเรื่องนึงคือถ้าจะมีการต่ออายุความหมายถึงว่าแก้กฎหมายแล้วอ่ะแล้วคดีอื่นๆล่ะ
อือฮึ อืม
มันจะได้รับผลกระทบไหมที่ชายแดนภาคใต้
อืม
คดีที่ประชาชนเป็นผู้ฟ้องประชาชนถูกฟ้องอะไรเงี้ยมากมายอ่ะมันจะยังไงต่อนะอะไรเงี้ยแกพูดถึงภาพรวมแบบนั้นเนาะครับ
อืม เอ่อ แล้วก็อาจารย์ปกป้องเนี่ยเขาก็เสนอด้วยว่าถ้าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต้องร่วมมือกันสำหรับฝ่ายนิติบัญญัตินะ แต่ถ้าจะให้ออกกฎหมายเรื่องแก้ไขอายุความภายในไม่กี่วันก่อนที่คดีจะหมดเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นไปไม่ได้อะพี่ทัน
อืมก็สูงน่าเศร้าครับ
อืม ใช่ เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามาก ส่วนอีกคนนึงรองศาสตราจารย์ปริญญาค่ะ เอ่อ เป็นอาจารย์ของมธรรมศาสตร์ บอกว่าเขาบอกว่าขั้นต่ำที่คาดหวังจากรัฐบาลละกัน ก็คือเรื่องแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีก
อืม อืม
แล้วปะคือแปลว่าก็ต้องแก้ที่กฎหมายแหละ ผลักดันเรื่องการทำคดีให้ไม่มีอายุความ โดยเฉพาะกับคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐทำให้ประชาชนแบบเสียชีวิตเป็นหลักๆอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
หลักๆเลยคือทำให้จำเลยมาศาล
อืม
อืม ถ้ารัฐบาลแสดงให้เห็นว่าทำเต็มที่แล้วเนี่ย ใครจะวิจารณ์ได้ อันนี้คือแกบอก
อืม
อืม ในวงเสวนาวันนั้น
ซึ่งเราคุยกันนะวันเนี้ยวันพฤหัสเนี่ยเหลืออีกแค่วันเดียวสองวันนะ
อืม ใช่
กลมๆคือสองวันกว่าๆเกือบๆสองวัน
อืม ประมาณนี้ วันกว่าๆ
เราก็ยังคาดหวังเมื่อมีคนคาดหวังจะมีกฎออกการออกกฎหมายพิเศษในโลกช่วงนี้หรือเปล่าซึ่งดูแล้วน่าจะยากเนาะสัญญาณดูเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ารัฐบาลก็ไม่ได้หยิบมาคุยในประชุมครม.ประชุมสภาก็ไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้อ่ะ
อืม
มันแปลว่าน่าจะยากแล้วที่จะออกเจ้าพรกเรื่องนี้ออกมา
คิดว่ามัน มันถ้า ถ้าดูตามลำดับเวลาแล้วอาจจะไม่ทัน
ในตอนนี้
ใช่ อาจจะไม่ทัน
แต่อย่างน้อยคือแล้วในอนาคตล่ะใช่ไหมถึงว่าการออกกฎหมายเรื่องนี้สมมติถ้าไม่ทันในวิกเนี่ย
อืม
แต่โอเคแต่ตากใบหมดอายุความจริงแต่อนาคตเราควรทำอะไรกับสิ่งนี้อีกหรือเปล่าอ่ะเพื่อไม่ให้ปัญหานี้มันย้อนกลับมาอีกอ่ะ
ก็คือ
ไม่ว่าจะใครใดๆอ่ะ
อย่าให้เกิดซ้ำ
ใช่เหมือนที่คุณอนุอนุทินบอกครับ
ประมาณนั้น ใช่ โกรธสิบครั้ง
เราคิดว่าเรื่องนี้สำคัญเนาะเวลาพูดถึงความโกรธความยุติธรรมมันจะมีคำอันนึงที่คนพูดกันบ่อยๆคือความยุติธรรมที่ล่าช้าคือความไม่ยุติธรรม
อืม
อันเนี้ยล่าช้ามาไม่รู้กี่สิบปีแล้วอะ
ยี่สิบแล้วอะ
ยี่สิบแหละปีแล้วอะ
ใช่
มันล่าช้าขนาดเนี้ยแล้วเหลืออีกแค่นิดเดียวอะมันก็จะหมดอายุความแล้วแล้วจำเลยผู้ต้องหาทั้งหมดยังยังไม่ปรากฏตัวเลย
อืม
เรื่องนี้พูดถึงกับเหยื่อหรือครอบครัวเหยื่อเขาจะรู้สึกยังไงนะใช่ไหมอันนี้เราตัดเรื่องผลประโยชน์ทางการเมืองออกไปนะ
ใช่ อือฮึ
คือมันก็มีข้อถกเถียงกันแหละว่าพรรคการเมืองบางพรรคหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อหาเสียงให้ตัวเองหรือเปล่าหรือเพื่อมาดิสเครดิตพรรคอื่นหรือเปล่าอันนี้เราพูดกันคนละบริบทอันนี้พูดถึงแค่กระบวนการยุติธรรมอะ
อืม อืม
อะไรแบบนั้นครับเมื่อกี้บอกพูดถึงความเห็นนักวิชาการก็มีความเห็นคนหนึ่งที่คนพูดถึงเยอะมากคือความเห็นอาจารย์สุรชาติบำรุงสุข
อืม
รัฐศาสตร์จุฬาเนาะที่แกพูดในภาพรวมๆว่าเอ้ยคดีเนี้ยแกก็ตั้งความสงสัยว่าทำไม ถึงกลับเอามา พูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งนะนี่มีการเยียวยาไปแล้ว
ค่ะ
แต่อาจารย์สุรชาติเข้าใจแล้วแกแกมองในภาพรวมระดับระดับรัฐใหญ่ๆอะ ว่ามันจำเป็นทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นอะไรเงี้ยตั้งคำถามว่า
อือฮึ
ทำแบบนี้ไปแล้วเนี่ยเฮ้ย บี อาร์ เอ็น ที่เป็นกลุ่มเคลื่อนไหวอยู่ในชายแดนภาคใต้เขาชนะแล้วนะ
อือฮึ
ในการหยิบประเด็นมาพูดอ่ะซึ่งเนี่ยความเห็นเนี้ยของ อาจารย์สุรชาติหรือแม้แต่ข้อเสนอของอาจารย์ปกป้องในเรื่องการต่ออายุคดีต่อการออกกฎหมายต่ออายุคดีความอะไรเงี้ย ก็มีข้อถกเถียงเยอะมากเลยไปดีเบตเยอะมากเลย
อืม
ซึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในโค้งสุดท้ายหมดเลยนะ
จริงแล้ว
ไม่ว่าเราจะเชื่อใครหรือไม่เชื่อใครแต่ว่ามันมีดีเบตในสองเรื่องนี้กันเยอะมากๆซึ่งแปลว่า มันก็น่าเสียดายแหละถ้าเราจะมีเวลาดีเบตกันแค่นี้อ่ะ เพราะคดีมันจะหมดอายุความแล้วอ่ะ
จริง ก็เสียดายเวลาที่ผ่านมาแบบว่ามัน มันเงียบมาตลอดอะ
แล้วอย่าลืมนะครับว่ายุครัฐบาลลุงตู่ทำอะไรบ้างมีคนบอกว่าไม่ค่อยทำอะไรเลยในเรื่องนี้
เฮ้ย
ใช่ไหม
โกรธสิบครั้งพี่ทัน โกรธสิบครั้ง
คือเข้าใจแหละรัฐบาลประยุทธ์ทำอะไรบางอย่างกับสถานการณ์ชายแดนภาคใต้อยู่พอสมควรแต่เรื่องตากใบอ่ะเท่าที่หาข้อมูลมาคือทำน้อยมากนะ
อือฮึ อืม อืม
ซึ่งนั่นแหละถ้า to be fair กับรัฐบาลเพื่อไทยตอนนี้คืออ้าวก่อนหน้านี้ล่ะ รัฐบาลที่มาจากรัฐประหารทำอะไรสิ่งนี้บ้างแทบไม่ทำอะไรเลย
อืม อืม
ครับก็
ก็ประมาณนี้
หวังว่าคดีนี้จะ คลี่คลายไปในทางที่ สักวันหนึ่งความยุติธรรมมันจะบังเกิดพูดแบบนี้เนาะ
ใช่
ครับ
คือก็ ก็ ก็จะได้เห็นว่านี่คือสิ่ง สิ่งสุดท้ายที่แบบชาวบ้านตากใบได้รับอะ ว่าแบบมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ก็ เราลงกันวันศุกร์ซึ่งจะหมดอายุความแบบเฉียดฉิวมากๆแล้วในเรื่องไทม์ไลน์ในการลงรายการนี้เพราะฉะนั้นก็
อืม
คงต้องติดตามมาแหละครับว่าถึงเวลานั้นแล้วคดี หากผู้กระทำผิดของคดีตากใบเนี่ยจะจบลงยังไงเนาะ จะเจอ
ใช่
จำเลยไหมหรือจะหมดอายุความไปแบบที่หลายคนก็ คาดหวังไปแล้วว่าน่าจะหมดแหละ
อืม
ครับ
ใช้คำว่าสิ้นหวังแล้วกันพี่ทันสิ้นหวังไปแล้วอืม
อืมอืมแทบจะหวังอะไรไม่ได้แล้วครับ งั้นก็ประมาณนี้ในวันนี้เนาะ
ใช่ครับ
ครับ ก็ สามารถติดตามรายการ Why It Matters ได้นะครับทุกช่องทางของ The Matter นะครับในทุกวันพฤหัสครับ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ